นะครับโอ้ไปแล้ว โว้ยโว้ยอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่อยู่อยากกินบ่ปลาเผาเอ้ย แรงๆ เล่นแมงจังซี่วะ จากกิโล ถ่ายมา
จะไปขายปลาค่ะ
ไป
ถอดกางเกงเตรียมพร้อมทำอะไรคะ
พร้อม <laughs> พูนเบิ้ง <laughs> มื้อนี้ลุยนะครับลุยมื้อนี้เฮาลุย
สายลุยใช่ไหมคะ เออโอเค
เดี๋ยวสิหาว่าอีสานบ่เจ้าบ่ลงขี่ตมขี่ตมลงบ่ได้
เออย่านเนาะ
เดี๋ยวจัดให้
การเหมาสารอบนี้เท่าไหร่คะอีสานบ่เจ้า
บ่แพง
จักบาท
ซ้ำได้ฟรีนั่นแหละ1,000
โอ้ 1,000เหรอคะอีสานบ่เจ้ากำลังจะสไลเดอร์ให้ดูนะ
แค่ 1,000 มาเด้อ1,000 บาทในสระนี่เบิดเลย
ปลาข้อครับปลาข้อครับ
ปากคอ
ครับครับครับ
โอ้ยปากคอ
จับไปได้ครับ
เอาเลยลุยอู้ หลายแท้นะครับ
หลายหลายหลาย
เบ็ด บ่พลาดเลยเนาะมึงมาจับปลาด้วยนี่แล้วทางนี้เบ็ด โอ
โอ้ตัว้บังไงเลย
โตบักใหญ่วะ
เอามีอีกมีอีกมีอีก
โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้โหโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ เฮ้ยไป
ตกใจ
โว้ยโว้ยเบ็ด บักข้าเนี่ยเล่นได้เนี่ยบักเล่นได้เนี่ย
พอบีๆอย่าเหยียบนั่นนะจะโดนไฟปลานั่นนะ
ได้บ่
เหยียบดูนะเด้อ
คุณ
ระวังปลาดุก
มือนั่นคือบ่จับเบ็ดมือนั่นคือบ่จับ
จับบ่ได้ปักแล้ว
โดนปลาดุกปัก
สารพระเจ้าสิจับนะครับโอ้ไปแล้วไป
ปลาดุก
อุ้ย เบิ่ง
นี่ปลาดุก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบุ้ย
เดี๋ยวไปจับ
เฮ็ดจังได๋สิจับได้บัดนี้เดียว
เนี่ยจับน้ำ เนี่ยไปจับ
อ๋อ
น้ำ
โอ้ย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 หนีไหมมันหนีมันหนีโอ้โหอุตส่าห์สิจับตัวแรกเอ้ย สิได้บ่ซั่นเด้ เบิ่งนะเบิ่งนะ ปึ๊บโอ้ยบ่ได้ต้องเอานี่ใส่ นี่ เออ โอ้ยปึ๊บเออได้ได้ได้บ่รอด <laughs> บ่รอดบ่รอด <laughs> ไปไป เออ โอ้พุ่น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  เออ
วางนะ
เออ
เดินดีๆนะระวังปลาอันนั้นเยอะ
ฮะ ปลาอะไรปลาดุกเหรอ
เออเดินดีๆ
ว่ามันสิเหยียบปลาดุกปักบ่
เห็นไหมนี่แม่นี่เห็นแม่ไหม
โอ้นุ่นโดนอีกแล้ว
โดนแล้วเลือดไหลแล้ว
มีแต่ ปลาน้อยก็จับพูดล่ะโอ้แห้งดีคักวะ
มีแห้งมีหี
ดิมลมดิมลมดิมลมครับดิมลม
นี่
โดนปลาดุกปัก ใส่มือเดียวเลยสารพระเจ้าพ่อแล้วโตถึงปากคอใหญ่วันที่เนี่ย จวดจวดมาเมื่อกี้เบิ้ง เบิ้งนะอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่โอ้โห นี่จับปลามือเดียวก็ได้นะครับบ่แม่นธรรมดานะนี่ ต้องจับเอาต้องเอานิ้วสอดเข่าเหงือกของมันนะครับจังสียูนะครับ แบบนี้นะครับ จับปลา สุดยอดวะล่ะ จับได้คือกันลงได้คือกันขีดต้มโอ้ย อยากกินบ่ปลาเผาเผาดินเหนียวเนาะเอาดินเหนียวโอบแล้วเผา สุดยอด ใส่ลงไป
นี่
โอ้ดีดเข้าตากูมาข้ามเลย โอ้ขี้ตมเข้าตา
อ้าวหายหมดเลย
โอ้ยมึงดีดเข้าตากูอีกแล้วเบ็ดปลาลดปลาลด
หายหมด
นี่ปลาลดนะครับ โหละโหละปลาลดหน่อยมึงเข็ดแล้วว่าปลาดุกอ่ะ โดนปักเมื่อละห้องกากเลยวะน่ะ เฮ้ย ได้บ่ล่ะปัดใส่ตะแกรงเลย ตะแกรงปักไอ้ ตะแกรงคุบเลย เดี๋ยวมันปักมือมึง
เดี๋ยวดูใหม่เพราะมันจะมีเยอะอีกไหม
โอ้โอ้ โอ้คือลายแทะมันมาแต่ใส่อีกอะเบส มึงอย่าปล่อยมือกูนะเบส เอาหนึ่งสองสามเอา แรงแรง โอ้
โอ๊ย
มันสั่นเนาะมันสั่น ย่านหงายหลังว่ะปลดไง
เอาถังมาใส่
คอกงัวคอกควาย มองนี่ก็มองหาปลา หาเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำลงเนาะครับเนาะแม่นผู้ใดนางต้องมองอยู่นั่นน่ะ บักเบสเนี่ยนั่นน่ะ มันมักอีหลีนะครับไอ้ที่ ย้อมใจมันอีหลีทำอะไรเบส ฮะ เล่นแม่งจังซี่วะ พูดล่ะ มักคักบักฮามเอ้ยเป็นความสุขที่หาบ่พ่อง่ายๆนะครับบ่ฮ้อนบ่เบ็ด
ไม่ครับ
ได้เล่นน้ำเนาะ
ครับ
มักหลายเนาะ
ครับ
บักเบ็ดมันจัดไห้เลยนะครับ พูดล่ะ โอ้เล่นน้ำขี่ควายได้น่ะเบ็ดมีแต่ขี่ควายได้น่ะขี่หมาได้น่ะขึ้นมาแม่ เบิดคำสิเว้านะครับกะ น้องเบ็ดเพิ่น บ่สนขอให้ได้หาอยู่หากิน รู้ล่ะ กลัวไหมล่ะ ไม่กลัวไม่กลัว เล่นเสือยาวเว้ย จับได้เสยวะ ใส่ถังไว้
จะมาใส่ไหม
ไม่ใส่ถังโอ้โหโอ้กูล่ะหน้าจับดิ โอ้ยมันกระโดดปลาตัว เออเออเออโอ้
ใหญ่มาก
เออโอ้ มือ
ประมาณกี่โล
นี่
ใหญ่มากอ้ายกระเด้งใส่ขาเลย
ว้า ย โอ้ยฝุ่นกุบว่ะ
โอ้โห แรงเยอะมาก ตัวใหญ่จัด
ไงกุบว่ะ
กี่กิโลคะให้ทาย
อ่ะมาพี่น้องอ่ะ จากกิโล ถ่ายมานะครับอันนี้ยังโตกลางๆยังมีโตใหญ่กว่านี้อีกนะครับอันนี้เขามาเบิ่งว่าจากกิโลนะครับ
โอ้โห คลุกฝุ่นเลย คลุกดินเลยอะ
อ๋อ จากกิโล
เลขที่ออก
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนค่ะ
ยัง
เอาเลย
จากกิโล
โลครึ่งค่ะ
โลครึ่งว้านี่ยังไส้กลางอยู่นะไส้ด้ามมีดนะครับไส้พอกินเลย
โอ้ ไซส์ เฮ้ยเต็มๆเลย
อุ้ย เนี่ยก็สิประมาณจังสินะครับ
โอ้ยกระโดดโยยะโยยะเลย
โอ้หลายครับเว้ย
อยากมาจดเลยอ่ะ
โอ้ จับเลย ยากเว้ยน่าจะไปไหนครับ
จะไปขายปลาค่ะ
จะไปขายที่ไหนปลา
ที่บ้านค่ะ ที่บ้านแถวค่ะ
บ้านน้ำในหมู่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ในหมู่บ้านเบิ่งนางเสี่ยวปลาไปขายนะครับนี่มีแต่ปลาล้วนๆนะครับ <laughs> นู่นเบิ่ง ทางนี้นี่เกือบที่เต็มโอ่งนะครับนี่มีแต่ปลาล้วนๆนะครับปลาไส้บิ๊กเลยดิโอ้โห นี่นางเพิ่นสิไปขายนะครับ คิดว่าขายได้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
11
11 11เท่าไหร่วะ11พร้อมหรือยังนะ
พร้อมแล้วค่ะ
ฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไป พระเอกกับนางเอกสิไปขายปลา